สำหรับชุดนี้นะครับอยู่ที่ราคาโปรนะครับ 9,500 บาท พร้อมกล้องบันทึกหน้าหลังขึ้นจอ Android เลย สำหรับตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึกนะครับบันทึกหน้า มันจะมาขึ้นจอ Android ตัวนี้ สำหรับจอ Android ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเป็น 11.1 นะครับแรม 2/16 นะครับ ความเร็วของเครื่องเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆของเครื่องว่าเล่นอะไรกันได้บ้างนะครับอันนี้คือหน้าแอปที่แรกนะครับ แตะเข้าไปครับใบสมัคร พวกนี้ก็จะมีโคมพวกวิทยุดนตรีต่างๆนะครับ เป็นเสร็จนะครับ แล้วก็จะมีพวก YouTube พวกแผนที่นะครับแล้วก็ Netflix ให้เราเลือกเล่นนะครับสำหรับจอตัวนี้ให้เราแชร์สัญญาณ hotspot จากมือถือเรานะครับให้มันรับ Wi-Fi ได้ทุกอย่างก็จะเล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องบันทึกหน้าหลังก่อนตัวนี้จะเป็นแอปกล้อง
ไม่ได้ทดลอง ตอนนี้เราไม่ได้ทดลองอยู่ฝั่งโน้น ไปติดตั้งไม่ติด
นี่สำหรับกล้องบันทึกหน้านะครับขึ้นจอนี่ครับตัวนี้คือกล้องตัวหน้าที่ขึ้นกับจอ Android ตัวนี้แล้วก็จะสามารถดูข้างหลังได้ด้วย ดูข้างหลังนะครับ แตะไปนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องหลังบันทึกเหมือนกันบันทึกขึ้นจอตัวนี้ พร้อมกล้องถอยหลังหนึ่งตัวเวลาเราถอยหลังก็จะแสดงผลเป็นกล้องถอยหลังนะครับนี่นะครับ แสดงผลชัดแจ๋วนะครับเป็น กล้อง Full HD นะครับตัวนี้กล้องความชัดก็อยู่ที่ 1,800 1,080 ตัวทีนะครับ 1,080 แต่ว่า คุณภาพจอของเราอยู่ที่ 1,280 นะครับค่าความละเอียดของจอเป็นสามารถดู 4K ได้เลย เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันสักนิดนะครับว่า